ต้องขอขอบคุณทางเพจที่แปลมังงะดีๆมาให้พวกเราได้อ่านกันนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เหนื่อยหน่อยนะคะวันนี้ จนกว่าปราสาทจะซ่อมแซมเสร็จ โปรดใช้ห้องนี้ไปก่อนนะคะ มีชุดน้ำชาด้วยแฮะ ถ้าดูจากเสื้อผ้าหรือสิ่งปลูกสร้างอาจเป็นเรื่องเชื่อได้ยาก แต่มนุษย์กับปีศาจนั้นคล้ายกันหลายอย่างค่ะ โดยที่ยังคงค่านิยมของเราไว้ ถึงปีศาจจะมีหลายรูปแบบ แต่เอาจริงๆ สายพันธุ์ก็ไม่ได้ต่างจากมนุษย์มาก หนังสือกับเครื่องดนตรีก็มี มนุษย์อาจจะสรุปแบบผิดๆ ได้ง่ายๆว่าปีศาจทุกตัวนั้นป่าเถื่อนไม่ว่าในหรือนอกกองทัพ แต่พอเอาเข้าจริง ปีศาจส่วนใหญ่ก็เป็นพลเมือง มีงานทำปกติทั่วไปอย่างการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับการทำงานค่ะ เจ้าพวกผู้บุกรุก งี้เอง ถ้ามองจากมุมปีศาจพวกเราก็ไม่ต่างอะไรจากผู้บุกรุกสินะ จะว่าไปร่างกายท่านไม่เป็นอะไรนะคะ รู้สึกผิดปกติแปลกๆตรงไหนบ้างหรือเปล่า จู่ๆถามทำไมเหรอ พูดง่ายๆก็คือเวทมนต์ที่ชุบชีวิตท่าน คือการก๊อปปี้ร่างและวิญญาณของท่านจอมมารยูริซ่าแล้วเคลื่อนย้ายไปยังอีกที่ คนนอกไม่น่าจะใช้เวทมนต์แบบนั้นได้ค่ะ เหมือนว่าอาวุธปาฏิหาริย์ที่ท่านครอบครองจะไปแทรกแซงเวทเข้านะคะ แกรมเหรอ แกรมสามารถแก้ไขเวทได้ทุกรูปแบบ ฉันเรียกความสามารถนั้นว่าไวรัส หรือว่าไวรัสจะทำให้เป้าคาถาผิดพลาด แล้วคืนชีพฉันขึ้นมาเป็นจอมมาร เป็นไปได้ การชุบชีวิตอาจจะผิดพลาดแล้วลงเอยด้วยการคืนชีพท่านเป็นสิ่งที่ต่างจากร่างมนุษย์ในตอนนี้โดยสิ้นเชิง ที่ฉันอยากจะพูดก็คือการคืนชีพของท่านฟีดเป็นปาฏิหาริย์ที่แท้ทรูเลยนะสิคะ พูดซะขนลุกเลยแฮะ ไอ้ที่ว่ารู้สึกแปลกๆไรเนี่ย ร่างกายมันรู้สึกดีกว่าที่เคย แผลเก่าๆก็หายไปด้วย ก็ไม่เห็นมีอาการแย่ๆอย่างเวียนหัวหรือใจเต้นผิดปกตินะ แต่นี่อาจเป็นเพราะฉันเกิดใหม่เป็นปีศาจก็ได้ ทว่า ตอนก่อนตายพอมองปีศาจทีไรก็จะมีแรงกดดันเฉพาะตัวที่สัมผัสได้จากตัวปีศาจตลอด แต่พอเห็นปีศาจในตอนนี้ไม่ว่าจะพันธุ์ไหน ก็จะสัมผัสของที่คล้ายๆแรงดึงดูดได้พูดไม่ค่อยถูกเหมือนกัน อันนี้แบบที่เห็นเมื่อก่อนกับแบบที่เห็นตอนนี้ ตอนที่ทุกคนบอกขอบคุณพอได้เห็นรอยยิ้มพวกนั้นก็รู้สึกสบายใจ วินาทีนั้นมันเหมือนตัวฉันได้เป็นส่วนหนึ่งของเผ่าปีศาจจริงๆแล้วล่ะ การเป็นจอมมารก็หมายความว่ามนุษย์หรือศัตรูคงไม่ใช่เส้นที่ดีเท่าไหร่สำหรับคนที่เคยเป็นผู้กล้ามาก่อน ถ้าเป็นท่านแล้วก็จะต้องเป็นจอมมารที่ยิ่งใหญ่ได้แน่ค่ะ ทำไมจอมมารถึงได้การุณโลกมนุษย์ตั้งแต่แรกกันนะ ถ้าทั้งสองฝ่ายต่างยึดมั่นอย่างสงบสุข การนองเลือดเหล่านี้ก็คงไม่เกิดขึ้น ครั้งหนึ่งท่านยูริซ่าเคยบอกไว้ว่าเพื่อป้องกันโลกปีศาจ งั้นเธอจะบอกว่าเพื่อป้องกันโลกนี้ก็เลยต้องฆ่ามนุษย์งั้นเหรอ เช้าแล้วเหรอเนี่ย เผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะ นี่มันกลางวันแน่เหรอ พระอาทิตย์ก็ไม่มี ไม่รู้เลยว่ากี่โมงกี่ยามแล้ว ไปสำรวจนอกปราสาทสักหน่อยดีกว่า ถ้ามีใครรู้เข้าว่าท่านเคยเป็นมนุษย์มาก่อน อาจโดนมองเป็นศัตรูได้นะคะ ใส่หน้ากากตอนไปไหนมาไหนด้วยดีกว่านะ เดินงงในดงปราสาทเฉย นี่ฉันพึ่งสเตลล่าให้นำทางมากไปเหรอเนี่ย ท่านจอมมาร อรุณสวัสดิ์ค่ะ เธอคนเมื่อวานจำฉันได้ด้วยเหรอคะ ฉันลิลิม ปันกามุก หัวหน้าผู้คุ้มกันปราสาทค่ะ มีอะไรเหรอท่านจอมมาร อรุณสวัสดิ์ค่ะ ไปเยี่ยมหลุมศพกับพวกเราไหมคะ ถ้าท่านไปทุกคนจะต้องดีใจแน่ หลุมศพของเพื่อนๆกับท่านจอมมารองค์ก่อนนะคะ เป็นหลุมศพชั่วคราว จนกว่าจะได้สร้างหลุมศพที่สมเกียรติให้ทีหลังค่ะ คนจากฝั่งผู้บุกรุกอย่างฉันอธิษฐานให้ผู้เคราะห์ร้ายมันจะดีเหรอ งั้นก็กลับไปทำงานกันเถอะค่ะ ทำงาน แผลเมื่อวานยังไม่หายดีเลยไม่ใช่เหรอ พวกเธอเพิ่งขับไล่กองทัพมนุษย์ไปหยกๆ พักฟื้นสักหน่อยไม่ดีกว่าเหรอ เป็นอะไรไป ไงทำหน้ากันงี้ นี่ฉันพูดอะไรน่าสงสัยไปหรือ เห็นใจกระทั่งทหารตาสีตาสาอย่างพวกเรา ท่านจอมมารคนใหม่ใจดีจัง ช่างมีเมตตายิ่งนัก สมกับเป็นท่านจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ สมจอมมาร ฮะ บาดเจ็บแล้วพักมันก็ปกติดีนี่ ยัยจอมมารดูแลลูกน้องอีท่าไหนกัน ถามอะไรหน่อยสิ พวกเธอทำงานในสภาพแย่ๆแบบนี้ รบเสร็จก็ไม่ได้พัก ทั้งที่ลำบากขนาดนี้ ทำไมถึงยังทำตามหน้าที่อยู่ล่ะ ครอบครัวฉันทำงานอยู่ที่ปราสาทท่านจอมมารมาหลายชั่วคนค่ะ ปกป้องปราสาทท่านจอมมารก็เหมือนปกป้องโลกปีศาจ แล้วการปกป้องโลกปีศาจก็หมายถึงการป้องกันปีศาจทุกตนจากภัยอันตรายด้วย ฉะนั้นจงภูมิใจที่ได้ทำงานนี้ซะเถอะ คำพูดเหล่านี้ได้ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เพราะงั้นจนถึงตอนนี้ฉันก็ยังยึดมั่นในคำเหล่านั้นแล้วทำงานหนักทุกวัน เพราะพวกพ้องและโลกปีศาจสำคัญกับฉันมาก แต่ตอนนี้โดนตัดเงิน3 เดือน หัวหน้ายังคิดหางานทำใหม่อยู่เลยนี่ ช่วงทุกคนก็มีช่วงเวลาแบบนั้นกันทั้งหมดแหละ หมอบลง อะไรน่ะ ผีท่านจอมมาร โปรดอภัยให้ด้วยเถอะค่ะ หรือว่าท่านจะโกรธที่โดนบ่นใส่ เย็นไว้นะคะ พวกเราขอโทษ ไม่ใช่ ฉันเคยเห็นการโจมตีนั้นมาก่อน ใช้แค่ดาบบางๆก็จัดการศัตรูได้ ตัวอะไรเนี่ย อาวุธปาฏิหาริย์รุ่นออโต้นะ อาวุธปาฏิหาริย์ เป็นชื่อเรียกพวกอาวุธที่พระเจ้าประทานให้แก่มนุษย์เพื่อไปสู้กับปีศาจหรืออสูรเวท คนที่ใช้อาวุธพวกนี้ได้เรียกว่าผู้กล้า งั้นพวกผู้กล้าก็อยู่รอบๆนี้สิคะ อุปกรณ์ประเภทนี้ ถึงเจ้าของไม่อยู่ก็จะทำตามคำสั่งต่อไป น่าจะไม่ใช่การโจมตีโดยตรง คงเป็นของขวัญอำลาซะมากกว่า เหมือนจะได้คำสั่งให้ตามหาปีศาจแล้วกำจัด ถ้ามันตามกลิ่นจอมมารคนใหม่ได้ บางทีฉันอาจใช้เวทอะไร โอ้ เจ้านี่ไม่ใช้ไม่ได้ โฮมมิ่งเลย ว้าว เท่านี้ก็น่าจะจัดการอาวุธปาฏิหาริย์ออโต้ที่เหลือได้แล้วล่ะ ถ้ามีใครบาดเจ็บหรือลางไม่ดีอะไรให้มาบอกฉันแทนที่นี่นะ ฉันจะไปหาสเตลล่า ท่านจอมมารเท่สุดๆ สมกับเป็นท่านจอมมาร สมจอมมาร สมจอมมาร โทษทีนะ แต่ไปหาสเตลล่าเนี่ยทางไหนเหรอ พอดีไม่รู้ทางซะงั้น ใจนะ ช่วยได้เยอะเลย ถ้าไม่ว่าอะไรช่วยรับนี้ไว้ด้วยเถอะค่ะ คิดว่าบางทีท่านอาจจะหิว โห ข้าวปั้น หัวหน้า หัวหน้า ท่านจอมมารเขากินแต่ของดีๆไม่ใช่เหรอ ให้เสบียงเราไปมันจะดูหยาบคายเปล่า นั่นสินะ ขอประทานอภัยด้วยค่ะ ท่านจอมมาร ไม่หรอกไม่หรอก อร่อย ขอบคุณสำหรับอาหารนะ ไว้จะตอบแทนให้ อย่าคิดมากเลยค่ะ ที่ท่านช่วยเราไว้เมื่อวันก่อนพวกเรายังชดใช้ให้ไม่ได้เลยด้วยซ้ำ พวกเราจะขอทุ่มสุดตัวเพื่อเป็นพลังให้ท่านเองค่ะ ตั้งตารอที่จะได้ทำงานร่วมกันเลยนะคะ ได้ยินงั้นก็ดีใจสิ ฝากด้วยล่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านจอมมาร เป็นโชว์ที่วิเศษมากเลยค่ะ เห็นด้วย ก็ท่านไม่อยู่ในห้อง ฉันก็เลยตามหานะคะ ถึงเมื่อคืนจะพูดอย่างนั้น แต่ฉันก็ดีใจนะคะ ที่ท่านตัดสินใจช่วยทุกคนด้วยตัวเอง สังเกตได้เหรอ ในโลกปีศาจต่างก็มีค่านิยมและวัฒนธรรมเป็นของตัวเอง ปีศาจเองก็มีความถูกต้องเห็นอกเห็นใจพวกพ้องเผ่าปีศาจด้วยกันเหมือนกัน พอรู้อย่างนี้ฉันก็สู้เพื่อผู้กล้าไม่ได้แล้วล่ะ ฉันปล่อยให้คนจิตใจดีๆตายไม่ได้ ถ้างั้น แต่ฉันจะไม่ฆ่าใครโดยไม่จำเป็น แม้แต่มนุษย์ก็มีหลายคนที่แสวงหาความสงบสุขด้วยวิธีของตัวเองเหมือนกันค่ะ ท่านจอมมาร แต่วันเดียวทำลายได้ขนาดนี้เชียว ต้องซ่อมแซมบาเรียรอบนอกกับตัวปราสาทที่พวกผู้กล้าทำลายไป มีเรื่องให้ทำเยอะเลยนี่ ถ้ามีคนเชี่ยวชาญเวทคืนสภาพอยู่ก็คงดีค่ะ เวทคืนสภาพ โลกปีศาจนี้ไม่มีแนวคิดเรื่องใช้แรงงานกันหรอกเหรอ ที่รู้ๆก็คือมันไม่ใช่หน้าที่ของจอมมารค่ะ สภาพแบบนั้นมันอะไรนะคะ เวทคืนสภาพเจ้านี่น่ะเหรอ ซ่อมแซมสามารถซ่อมแซมสิ่งของที่สร้างจากส่วนประกอบตามธรรมชาติได้ รูนซ่อมแซมสามารถซ่อมแซมสิ่งของที่มีพลังและความสามารถเวทได้ เทียบกับอาวุธปาฏิหาริย์ที่ได้แต่ทำลายแล้ว เวทมนต์ดูจะใช้งานได้หลากหลายกว่าเยอะเลย ซ่อมแซม สุดยอดเลย แค่ไม่กี่วินาทีก็ซ่อมแซมได้มากขนาดนี้แล้ว เธอคงไม่พูดว่าสมจอมมารกับเขาอีกคนนะ สมจอมมาร ช่างเถอะ สมกับเป็นจอมมารเลยค่ะ ไงพูดกันทุกคนเลยฟะ ตอนเป็นผู้กล้า พวกฉันปิดรูบาเรียด้านนอกไว้5ที่ แบ่งกัน5กลุ่ม มุ่งมาปราสาท โดยใช้ช่องโหว่พวกนั้น กลุ่มที่ฉันอยู่ นอกจากเจ้าไลทุกคนจะโดนกำจัดหมดแล้วหรือเปล่านะ ท่านจอมมาร ช่างเถอะ อ้อ 4กลุ่มที่เหลือ เป้าหมายเจ้าไลคือ ถอยทันทีที่ฆ่าฉันได้แน่ๆ เธอไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นไง ผู้กล้าส่วนใหญ่ถอยไปหลังจากโจมตีแต่ดูเหมือนจะมีบางคนตั้งแคมป์อยู่ใกล้ๆรูโหว่ที่สร้างไว้ค่ะ พูดให้ถูกก็คือ ตอนที่ไปซ่อมบาเรีย ควรมุ่งไปทางตะวันออกจัดการรูโหว่แล้วก็ผู้กล้าไปพร้อมๆกันค่ะ งั้นฉันก็ควรรีบลงมือสินะ ตั้งใจจะลงสนามด้วยตัวเองเลยเหรอคะท่านจอมมาร ฉันไม่อยากทำให้ทหารเจ็บเพิ่มโดยเปล่าประโยชน์หรอกนะ ท่านจอมมารสู้เพื่อทหารเนี่ยมันกลับกันแล้วนะคะ คิดว่าฉันจะแพ้หรือไง อย่างน้อยก็ให้ฉันไปเถอะค่ะ ถึงจะยังฟื้นพลังไม่ได้เต็มที่แต่ก็ใช้ฉันเป็นโล่ได้นะคะ ก็ไม่รู้หรอกนะว่ายายจอมมารคนก่อนเป็นยังไงแต่ฉันจะไม่ให้เธอเป็นโล่ไม่อนุญาต ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็อย่าคิดเอาชีวิตตัวเองไปทิ้งเปล่าเข้าใจไหม ชีวิตเธอสำคัญที่สุดนะ ก็ไม่อยากทำงี้บ่อยๆหรอก แต่นี่คือคำสั่งเข้าใจแล้วค่ะ แต่ฉันยังต้องการความสามารถของเธอตามหาตัวศัตรู ถ้าไม่มีเธอคงหลงลมแน่ เพราะงั้น ไปกับฉันทีได้หรือเปล่า ค่ะ แกน่ะเหรอ จอมมารตัวใหม่ ถึงจะจัดการพี่น้องอเล็กทั้งสามได้ ก็อย่านึกว่าจะจัดการคู่หูผู้กล้าที่แกร่งที่สุดได้เชียว Energy Hand ลางไม่ดีอีกแล้ว รูนซ่อมแซม Energy Hand รูนซ่อมแซม Energy Hand เท่านี้ก็เหลือที่เดียวแล้ว ความต่างของพลังทำเรื่องง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยแฮะ ลำบากหน่อยนะคะ ดูเหมือนจะไม่ต้องให้ช่วยเลย ดื่มน้ำหน่อยเถอะค่ะ ต้องขอบคุณท่านกลุ่มทหารท้องที่เลย กลับมาแล้ว ดูเหมือนจะดูท่านสู้แล้วชอบใจใหญ่เลยด้วย สมจอมมาร สมจอมมาร ทำเป็นคนนั่งเก้าอี้ติดจอหนังไปได้ ก็อยากให้กลับมากันนะ แต่ ไปที่ต่อไปกันเถอะค่ะ ท่านจอมมาร โหมังกร ฉันน่ะอยากลองนั่งมังกรบินเล่นมาตลอดเลยนะ แต่ไม่เห็นมีใครบอกเลยว่าลมจะแรงขนาดนี้ แถมนี่ลมค่อนข้างแรงหาอะไรจับไว้ด้วยนะคะ โอเซ อา หมับ เป็นไรหรือเปล่า ขออภัยด้วยค่ะ แต่หน้าผู้ชายอยู่ใกล้ๆ ฉันก็ผวาแล้ว พอโดนสวมกอดจากด้านหลังก็เลย พูดอะไรออกไปเนี่ย ในฐานะบริวารของท่านจอมมาร ต้องขอประทานโทษจริงๆค่ะ ที่พูดอะไรแบบนี้ ก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะคะ แต่เธอไม่ต้องนอบน้อมตลอดเวลาก็ได้ ฉันเห็นเธอเป็นคู่หูอยู่นะ ทำตัวสบายๆหน่อยสิ คู่หู ฉันไม่คู่ควรกับคำคำนั้นหรอกนะคะ แต่มันตรงข้ามกับทำตัวสบายๆเลยนะ เรียกฉันว่าฟีดดีไหมล่ะ ตอนที่เจอกันทีแรกก็แนะนำตัวไปแบบนั้นด้วยนี่ แค่ตอนอยู่กันสองคนก็ได้นี่ ฉันก็ไม่ได้บังคับหรอกนะ เรียกชื่อเลยหรอคะ แถมยังเป็นชื่อต้นแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะ ท่านฟีด นี่มันเหมือนคู่แต่งงานมากกว่าคู่หูซะอีก ขออภัยด้วยนะคะ คงต้องใช้เวลาอีกสักพักถึงจะชิน เธอเนี่ยดื้อจริงๆเลยนะ เห็นแล้วค่ะท่านฟรีด นั่นมัน คนรู้จักหรอคะ ก็ไม่เคยเจอหรอก แต่ในหมู่ผู้กล้าน่ะ ดังเลยละ เจ้านั่นเป็นนักล่าปีศาจมือฉมัง คาวดิโอ โชคเลือด โฮ่ มือขวานั่น ต่างจากที่ได้ยินมาลิบลับเลยนะเนี่ย มาได้จังหวะ ไอ้กากพวกนี้ ไม่ท้าทายเอาซะเลย ว่าจะไปตีประสาทแกอยู่พอดี ถึงจะเป็นศัตรูแต่แกก็แลกดาบด้วยไม่ใช่หรือไง ดูหมิ่นนักรบที่ตายไป แถมยังเหยียบหน้ากันแบบเนี้ย ปล่อยออร่าได้แจ่มเลยนี่นา ดูเหมือนแกจะเป็นผู้ท้าชิงที่คู่ควรสินะ อย่าเรียกตัวเองว่านักรบหน่อยเลย ถ้าแค่เคารพคู่ต่อสู้ก็ยังทำไม่ได้ ในฐานะนักรบข้าขอท้าสู้กับแก งั้นเหรอ ไอ้พวกมดปลวกพันนี้ ไม่มีเหตุผลให้มานั่งเคารพหรอกนะเฟ้ย มาสู้กัน อาวุธปาฏิหาริย์แอรอนได ของข้ามีพลังฟันได้ทุกอย่างที่ได้สัมผัส ต่อให้แกเป็นจอมมารโดนเข้าสักทีก็ตายสถานเดียว อาวุธฟันระยะไกล แต่ขาดพลังป้องกันงั้นเหรอ แกนะเป็นที่รู้จักในฐานะผู้กล้าหนึ่งในท็อป 5 เรื่องบทขยี้ปีศาจสินะ ผลงานข้าดังมาถึงหูจอมมารเลยเหรอเนี่ย งั้นก็เพิ่มผลงานกำจัดปีศาจอย่างเด็ดขาดเข้าไปด้วยซะเลย คิดว่าจะหลบคมดาบข้าไปได้อีกสักกี่น้ำกันฮะ ก็ไม่ได้ต้องหลบตลอดหรอก ดาร์คเบรกเกอร์ บ้าน่า เวททำลายอาวุธโดยเฉพาะเหรอ อย่ายอมแพ้หรือยังไง บ้าน่า ใช้เวทมนต์ขี้ขลาดนี่หว่า ถ้าเป็นลูกผู้ชายก็มาสู้กันด้วยมือเปล่าสิวะ แกเองไม่ใช่หรือไงที่แกว่งอาวุธปาฏิหาริย์ให้ว่อนน่ะ ช่างเถอะเข้ามา ไอ้โง่เอ้ย ไม่มีใครสู้ข้ามือเปล่าได้หรอก เป็นไปไม่ได้ ไม่มีใครสู้แกมือเปล่าได้เหรอ หืม เดี๋ยวก่อน ใครก็ได้ช่วยด้วย เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วละ ร้องขอชีวิตกับท่านจอมมารและท่านก็ไว้ชีวิตข้าไว้ แม้ข้าจะทำเรื่องชั่วช้าก็ตาม อย่าหลงตัวเองให้มันมากนัก ยังมีดาบสวรรค์ทั้งสี่ปักหลักอยู่ แม้แต่แกก็อย่าหวังว่าจะมีโอกาส แกมันก็แค่แมงหวี่แมงวันเท่านั้นแหละ อีก3 เดือนพวกข้าจะบุกเข้ามาใหม่ มุดหัวอยู่ในกระดองรอความตายไปซะเถอะ ถ้าเทียบพลังกันไม่ว่าใครหน้าไหน มันก็แค่ยุงเหรอ รอวันตบทั้งนั้นละ กลับไปบอกกิลด์ผู้กล้าซะ ว่าฉันไม่ปล่อยพวกที่ทำลายประชาชนฉันไว้แน่ ไม่ว่าจะผู้กล้าหรือพระเจ้า ที่เหลือให้ฉันจัดการเอง พักให้สงบเถอะนะ ท่านฟรีดคะ ยืนยันความเสียหายบาเรียทั้งหมดได้รับการซ่อมแซมเรียบร้อยแล้วค่ะ เท่านี้ก็พักได้แล้วสิ แต่ยังไงก็ต้องเดินหน้าต่อไป ดูเหมือนคู่ต่อสู้ครั้งถัดไปจะแข็งแกร่งที่สุดในหมู่ผู้กล้าแล้วสินะ